สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนานะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ ตอนนี้ยังเป็นเดือนพฤษภาอยู่นะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงนะครับ น้ำเต็ม ปกติก็เต็มอยู่แล้ว แต่เกือบแห้งแล้วล่ะ คอกงัวนะครับ เฮ็ดให้จื้นแฉะนะครับ ถ้าสิขังคอกมืดมื้อก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บขี้เก็บหยังซะก่อน แล้วก็เราจำเป็นต้องปล่อยงัวออกมานะครับ พอดีตรงนี้ยังมันล้อมนะครับ ตรงนี้ว่าจะเป็นแปลงหญ้า แต่ว่ามันอันนั้น นี่ที่แล่นนี่บ่หยังนะครับ เห็นหญ้านะครับ เห็นหญ้า เอาหญ้ามาไว้นะครับ เอาหญ้ามาไว้ให้กินนะครับ หญ้ามาไว้ให้กิน คือปล่อยออกมาตรงที่โคกนิดนึงนะครับ เพื่อสิได้เก็บขี้ในคอกนะครับ เพื่อสิให้คอกแห้ง แต่ว่าปล่อยออกมาก็เป็นอุปสรรคคือกันแหละครับ เพราะว่านาบางไฮ่นะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นโคกอยู่นะครับ แต่ว่าก็พอมีน้ำแน่นะครับ ก็มีน้ำแน่เฮ็ดให้จื้นนะครับ จื้นนะครับ เวลาปล่อยออกคอกมาบางครับ จะได้กินหญ้านะครับ เขาก็เกี่ยวหญ้ามาย้ายไว้นะครับ เวลามื้อใดฝนตกนะครับ ก็ปล่อยออกมาเพราะเขาได้ยืนได้ย่างแน่นะครับ อย่างเดียวสิย่างมาให้เบิ่งนะครับ ว่าจริงๆมีน้ำนะครับ นะ มีน้ำนะครับ ไฮ่นี่ก็พออันนี้แน่อยู่นะครับ เพราะว่ามีส่วนของโคกนะครับ แต่ว่าไฮ่นั่นตี้นะครับ ถ้าปล่อยก็คือพากันไปลุยนะครับ ย่างไปลุย ก็บ่อยากให้ลุยปานใดนะครับ ย้านเป็นโรคนะครับ ก็ไปเกี่ยวหญ้ามาไว้ให้ เปิดคอกเขาก็แล่นออกมานะครับ ตัวนี้ออกตอนธันวานะครับ วันที่ 30 ธันวานะครับ ตอนนี้ก็พฤษภานะครับ ก็ได้ 5 เดือนนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเล่นะครับ ลูกเล่ 5 เดือนนะครับ นี่แม่ของเขานะครับ แม่ของเขาเป็นกัดนะครับ แม่เขาเป็นกัดนะครับ ก็บ่สูงเท่าใดนะครับ อยู่ประมาณ 120 มั้ง แม่เขานี่ประมาณ 120 นะครับ เป็นงัวกัดนะครับ นี่คือลูกของเขาตัวขาวนี่นะครับ เป็นลูกเล่ 5 เดือนนะครับ นี่ 5 เดือน ตัวนี้ลูก 31 นะครับ 31 ได้จักเดือน 2 เดือนมั้งตัวนี้ เดี๋ยวจำบ่ได้ว่าสิ นี่แม่เขานะครับ แม่เขาเป็นแม่ขาว แม่ขาวค่อนข้างสิมีอายุแน่นะครับ เป็นงัวมีอายุแน่ครับ แต่ว่าขาให้ลูกค่อนข้างดีอยู่นะครับ ลูกค่อนข้างดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งตัวนี้เป็นงัวไทยนะครับ ตัวนี้เป็นของผมเองนะครับ ตัวนั้นพวกนั้นเป็นของน้องนะครับ ตัวนี้เป็นของผมเอง ขายลูกมันไปแล้วล่ะ รอบหนึ่ง ตัวนี้ก็ผสมได้ ผสมช่วงปีมะ ธันวานะครับ ปลายธันวานะครับ ตอนนี้ก็ได้ 5 เดือนแล้วครับ ท้องนะครับ ในท้องสิเป็นลูกบีฟนะครับ บีฟมาสเตอร์นะครับ ก็ปล่อยออกมาเพราะเขาได้ตากแดดได้อิหยังแน่นะครับ เพราะได้มีเวลาเคลียร์คอกนะครับ เพราะได้มีเวลาเคลียร์คอกนะครับ ส่วนน้องชายนะครับ เคลียร์คอกอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยออกมาสักพักก็คือสิเอาเข้าแล้วครับ เพราะว่ามันจื้นนะครับ เบิ่งนะครับ ในคอกก็ค่อนข้างจื้นแน่นะครับ เฮ็ดให้งัวเปื้อนขี้เล็กน้อยนะครับ <laughs> ก็เลยบ่ค่อยงามปานใดนะครับ ก็พอคุ้นๆเชื่องๆทุกโตอยู่ครับ ก็แต่ว่าก็บ่ค่อยได้เล่นนำมันหลายเท่าใดนะครับ เลยบ่เชื่องปานใด ผมก็มักนะครับ ต่อไปอยากนี่ละ อยากได้เป็นสายเนื้อจั่งซี้ละนะครับ นี่แม่กับลูกเขานะครับ อยากได้เป็นสายเนื้อ เป็นเล่ เป็นบีฟ เป็นสันนะครับ กะสายงามก็พอได้อยู่นะครับ ลูก 31 นะครับ ตัวนั้นเป็นลูกผู้นะครับ